เอาเลยครับเว็บเด้ง2-0ครับสกอร์จะผิดเพี้ยนหรือเปล่าครับโอ้ตอนแรกนี่บอกว่าเว็บ1-1แล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับเป็นชนะของชนะชัยครับ สุดๆเลยครับนี่ครับผู้เล่นหมายเลข7ของด้านรสทครับ โอ้โหนี่ครับเปิดพื้นที่แป๊บเดียวครับแล้วก็ยิงเข้าไปเลยครับเป็นชนะชัยชายพักครับดูครับ โอ้แล้วสับแบบละเอียดเลยครับยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยกันไปเลยครับผู้รักษาประตูอาจจะมองไม่เห็นด้วยครับ ไหลย้อนมาใหม่ครับ เอาแล้วจ่ายบอลพลาดครับมาที่ริบาเคนโก เรียบร้อยนี่ครับตามตีเสมอได้ครับจากผู้เล่นหมายเลข11สุพนัทสุขประเสริฐครับ โอ้นี่ครับวันนี้ยิงไป2ลูกเลยครับสุพนัทในเกมนี้ครับลุ้นแฮตทริกในเกมนี้ครับ เลขมาต่อครับยกขึ้นหน้ามาก่อนครับ แล้วยิงเลยครับนิติภูมิโอ้โห สุดสวยเลยครับจากนิติภูมิครับ โอ้นี่ครับเหมือนไม่มีอะไรครับแล้วก็จับทีหนึ่งแล้วก็ซัดเต็มข้อเลยครับ เสยเพดานตะข่ายเข้าไปครับได้ประตูขึ้นนำครับจากผู้เล่นหมายเลข13ครับนิติภูมิมั่นคงครับดูครับจับพักอกแล้วก็ซัดเต็มข้อครับโอ้โหนี่ครับ ใครจะเซฟครับนิติภูมิ ก็สกอร์แรกมาชนได้ครับเป็นหน้าของสุขุมนาพันธ์อุปถัมภ์ครับขึ้นนำพจน์พิทยาพยัคฆ์ไปก่อนครับ1-0ครับ
สาครวุฒิชัยครับจะตะลุยมาจังหวะนี้เอ้าหลุดมาได้ดื้อๆเลยให้ด้านในมาชาร์จเรียบร้อยครับโอ้1-0ครับ เป็นทางฝั่งของสาครวุฒิชัยครับที่ช่วงชิงความได้เปรียบครับออกนำไปก่อน1-0ครับจากหมายเลข10ครับ ภาคภูมิเทียมตีครับ โอ้ดูครับล็อกผ่านมุมแคบๆครับหมายเลข10ภาคภูมิเทียมตี ดีดขวามาครับโอ้คนชาร์จนี่เป็นหมายเลข4ครับสรายุทธนนท์พิทักษ์ครับ
และศรีสมโพธิบางขุนเทียนครับ ยังได้เป็นเค้กอินอยู่เลยครับยิงสวนเลยครับโอ้โห โอ้สุดๆเลยครับเป็นรัชตาครับที่ยิงเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับสุดยอดครับโอ้โหสุดสวยเลยครับดูครับ ขวาของรัชตาครับโอ้เบียดเสาเข้าไปเลยครับ 1-0 จนได้ครับเป็นหน้าของผู้เล่นหมายเลข5ครับรัชตาครับยิงเข้าไปครับ1-0แล้วครับ